ฝนมันตกเลยแมง
เด้อ
ครับ อู้ดู
บอกว่า
โอ้ สองดอกกันเนาะ เอาเอาพุ่งกันก็ได้
น้ำดอก
สาม อย่างเหมาะอย่างงาม
วันนี้หมอกครึ้มเลย จะ มืดเป็นหมอกวนเลย แนมบ่เห็นดอยเลย หมอกสำนาแห้งอยู่นี่เนาะ ขณะขี่รถไปเห็นรถกันต้องเปิดไฟเลยเลย
อากาศเจ้าเนาะเริ่มเย็นเย็นนะ
โอ้
ดีเนาะ
ไข่เห็ดละโงกเอาใหม่ตอยบ่
เอาได้บ่ เอาได้บ่
เอาลองขืนไปมองไม้ใช่ข้างบนมีบ่เอาไข่เห็ดละโงกก็มาออก
ได้บ่
นี่ย่อยหั่น
เงี้ยเอาก็ได้ สู้เอา
ปล่อยเนี่ยบางต้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักและกระเติงหาทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
ห่างหายไป สองสามวันเนาะ <laughs> ครับผม
พายุเขาเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้
ครับ
เมื่อวานก็ฝนตกอยู่เด้
ครับ
ฟ้าฮ้องก็เลยบ่เข้าป่ากันสักหน่อยเนาะ
ครับ ครับในหมู่บ้านก็มีงานขาวดำด้วยครับเนาะ
จ้า
ครับผม
ช่วงนี้ก็อาจจะแวบมาแวบไปเนี่ย
ครับผม
มื้ออื่นมื้อฮื้อค่อยว่ากันนะจ๊ะเนาะงานขาวดำแล้ว
ครับผม ครับวันนี้ก็ปะคำที่ห้าครับเดือนตุลาคมปีหกแปดครับ
จ้า
บรรยากาศก็ หมอกครึ้มๆครับวันนี้
เป็นหมอกเป็นฝนนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
แจ้งสายๆออกมาสิ
ครับ
อันนี้บ่สิหายบ่
ครับเดี๋ยวครับ
น้องบ่าวก็ลงไปเก็บเห็ดก่อแดงอยู่นะจ๊ะเนาะ
ขับข้างทางหลุมเนาะ
จ้า
ครับผม ครับนี่เราลุ้นเราชมครับวันนี้จะหมานเฮ็ดกอเฮ็ดอย่างเนาะ
ปุ่น
ครับ
เห็ดละโงกออกอยู่ข้างหน้าผา
เอากลับมาได้ครับพุ่น มันปีนขึ้นยากครับเนาะ
ใช่เห็ดละโงกจะได้ก็ออกในหน้าผา
มีไม้สอยเนาะไม้ ยาวๆสอยอาจจะได้อยู่ ครับ
น้องใส่บ่ตัดอ่ะ
โอ้แตกหมด
ยังอีกไข่นึง
น้องใส่ ต่อยเอาไข่เห็ดละโงกกัน
เออมาแล้ว
นี่ นี่ใส่ก็นี่อย่างนี้
อะไรไข่
โอ้เห็ดตะไคร้ข้างทางแล้วครับ
สองดอก
ครับ ดอกงามๆเลย ครับ
จุ่มเห็ด
เหมาะ
หมอก
จี
โอ้ย หัก
มาเนอะมาเนอะ <laughs> ดอกนี้แล้วเนี่ย อย่างเหมาะอย่างงามเลย
เล่มเล่มเก็บเห็ดก่อแดง
ครับ
มันจะออกร้ายให้ออกหน่อยเนาะ วานสองบาวคนหมานเนี่ย
ในดอกเดียวเนาะ
โอ้บ่ได้พ่อดอก
โอ้ พอทั้งหลังจะงาม
แม่งกินหมดนะคะ
ครับ
กำลังว่าแต่สีแดดเนาะ
ครับ
พายุเขาอยู่ตรงนี้จะเนี่ยมั้ง เห็ดหน่อยใช่ไหม
อืม
ห้อยให้เหยียบ
<laughs>
เหยียบแต่เมื่อวาน
คุณครับ
ก็แดดหายอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยแดดเห็ด
แมงกินขาวันนี้
จ้ะ ได้อยู่ได้แต่ดอก
บาน เป็นปืน
ว้ายปวกกิน
โอ้ ปวก
เห็ดกอกอะ มันเปียกเกินเนาะแม่งก็เลยกินหลาย
ตัวบาน อย่างงามเลยครับ
เราใส่ไปเก็บมาแต่ใหญ่เนาะ
<laughs> งามอยู่ครับ
โดนโอ้ยเหลือครึ่งหนึ่ง
อืมจี ถึงจีถึงบานเนาะ
จ้ะ กำลังออกมา
ครับ
เสียดายเพิ่นบ่แดดนะเนาะมื้อนี้ก็
บาน
มืดไหม้แล้วจ้ะนี่ บดบดมืดมืดมาอีกแล้ว
ตกสองสามวันเนาะฝนเข้า
จ้ะ
มันจะเริ่มหนาวแล้วครับกลางเดือนเนาะ กลางเดือนไปจะเริ่มหนาว ที่ดอก สองเนาะ
จ้ะ
อืม อืม
ฤดูเก็บเห็ดเฮาสิผ่านไปอีกแล้วบ่ <laughs> สิเข้าหน้าหนาวล่ะ
หนึ่ง
โอ้ดอกมันงามนี่จ้ะ
ครับ
หันไปหันมา
กี่ครับ ครับ
ออกอยู่ใต้ค้อนใหม่ หนึ่งดอกอ๋อ สอง นี่ฉันเก็บมาสามดอก
โอ้ เอาเก็บเนาะ
ซึ่งตอนเบาใส่ยางลงไปข้างล่าง
ครับ
<laughs> วันนี้เหลือดอกเดียวจ้ะนี่ ดอกห้าเลย จุ่มหนึ่ง
จี ที่ดอก
ดอกเดียว
ดอกเดียว
นั่นสีไปเลย อ๋อนี่มันหินเนาะ
อืม จี สถานบานๆมั้ย
โอ้ย
จะได้ก็เนาะ พอด้วยกันครับ
แต่สามดอกเขาไปหมด ต้องเอาบหูห่มเนี่ยบ่
ถึงลึกถึงดึงหนึ่งหันนี่ <laughs> ถึงลึกถึงดึง
นี่บ่ได้แล้วจ้ะ
ไปดอกเดียวครับเนาะ
นอนกระเทาเลย
ครับ
เขาอาจจะย่างอ้อมข้างล่างเขาบ่ได้แนวข้างบน
สานัดเงินดอก บาน ได้ ไหม
ได้ไหมเอ
อ้าว้
ยเน่าหมดเลย
เน่าหมอ <laughs> สองเบา ไปแหมดอยมาปะกันนี่เนาะ
อืมมื้อนี้แดดบ่ออกเฮ็ดบ่ใครออกเนาะ
ได้ไข่ละโงกกัน
ได้เฮ็ดละโงกจะไข่
สอง
โอ้
สองไข่
ก่อแดงกับดอกจูมงามๆเนาะ ออกห่างๆ บานเดียวเนาะ
พุ่มย่างขึ้นไปมองห่มนั่น
ไปหมื่น อ้าว บ้านไปค่อย ขาอ้วนๆ
จุ่มหน่อยเพิ่น โอ้
เดี๋ยวก่อน
ติดติด ได้อยู่นะจ๊ะเนี่ย
โอ้ บานทำละ <laughs> ไม่เห็นได้แล้วเนาะ
เน่าไปสองดอกก่อน
สามดอก สี่ดอกห้าดอกแล้วเนาะ
สองบาว่าบ่ได้ขึ้นเมืองโฮมนี่เมื่อวานเพิ่นว่า
เอาไปสองสามสองดอก
มีจีอยู่เด้อบ่ใช่
โอ้
ผมได้เข้าบ่เขากลับบ้านไปนะจ๊ะ
นั่นดีแล้วเนาะได้ป่ะ
ก็จะบ่ดีละ แม่งกินค่ะก็แม่งกิน
นี่สมดีแล้วเนาะครับ
จุ่มหนึ่ง
โอ้โห ขี้กาเนาะ <laughs> ดอกมะม่วงแกนกันเนาะ ฝนมันตกเลยแมงก็กินเนาะ
จ้ะ
เห็ดบางดอก
ต้องสิเต็มตาแล้วเด้อ
ครับ โอ้ดู
ดอกมันไงนะ
แหนมดอก
อู้เห็นแต่หัวแดงๆ
มีแล้วเนาะ
ของเบาเห็นบักลายหนึ่งว่าทางพุ่น
สองดอกนั่นนะครับ
อืม กำลังเป็นจุ่ม ตามมาตามมา
โอ้
โอ้
สามดอก ของ โอ้สี่กับสเนปนี่เนาะ จุ่มงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
ดู พุดบนพุด
โอ้ มาบน นี่นี่นี่กำลัง
โอ้ ไม่ไหม้ บังกันด้วย ครับ
มาใช่มาใช่มานี่นี่นี่
โอ้ สองดอกกันเนาะ เอาเอาพุ่งกันก็ได้
น้ำดอก
สาม <laughs> แปดอันนั้นดอง ถอยถอยก่อน อ้าว
อันนี้ปุกไงดิ
ครับ เฟ่
นี่บ่แม่นบ่บ่แม่น
พอดีๆนะ
โอ้ปุ่น เอาไปถอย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 
นี่กันกันกัน โอ้ผมนี่ออกดีเนาะทีนี้
เนาะว่านสองบาว่าเก็บอยู่นี่กับบักหลายหนึ่ง
ครับ
ได้บ่ดอกเนี่ยเขาก็ปล่อยมันเถา ได้อยู่เนาะ
ครับ อืม
อ่าสีสันสวยงาม
ดอกครับ
อืม
นั่นเห็ดตะไคร้ ห่มนี้ออกละ
เห็ดตะไคร้ดอกไง
อืม
ปนอิ่มแล้วเนี่ย
อืม
ลูกมันได้บ่นั่น
ได้อยู่ ไม่เอาไว้ก่อนเนาะ อ่า
ปาโทด้อกนี้ไหม
ตกโอ กอหลวงกอใหญ่แต่นี่นะตกโอ้ ได้อยู่ครับ
กอหลวงหลวง
ดู เน่าแล้วนะ
งามทั้งสวนนะบุ้ย
โอ้ ดู ฝนตกใส่ฝนตกเนาะ
แม่น
อืม
ใช้ใช้ทางนี้ก็มี
อืมฮันเนาะ
โอ้ย
เสียดายเนาะ
เนี่ยมันช้ำน้ำแต่มันบ่ได้หมดเลย
ทำหมดเนาะ
ฝนตกค่ะ
ได้ สามดอกไม่ได้ก่อน
ปาดมันมันอิ่มน้ำหมดบ่เนี่ย
แค่ก่อนแค่ก่อนนะ
โอ้ดอกงามมันจะนั่น
ครับ ได้อยู่อืม
ปาด
อืมอืม
ลักออกคุมนี่
ดู
ปาด
โอ้ อืมได้อยู่ได้แล้วกันเนาะ
อันนี้บ่ได้หมดเลยเสียหมดเลย
ครับ
อืม
ช้ำเนาะมันโดนน้ำ
มันทำ
ครับ โอ้เห็นแล้ว ยังได้ก่อน
เถาอีกแล้ว
อันนึงได้ก่อนนี่อันนั้น
นี่นี่เอาดอกนี่ ดอกนี้มันผุเหรอ
พูดแล้วเนาะ ฝนตกใส่ ได้
บ้านอีกแล้ว
อืมได้อยู่ครับ
ได้อีกหนึ่งได้อยู่เนาะ
กุดใส่ได้
ตาเต็มตาอย่างงามดอกบาน จุ่มอยู่ข้างหลัง
เปลี่ยนทางปุ๊บ
นี่บ้านตรงโค้ง ว้าย
โอ้อันเบียร์บนเอาเอาบนเนี้ย ในแต่ละดอกเนาะ
จ้ะ
ตก ได้อยู่ครับ ดู
ไหวตาเบาใส่
ครับ ดูแต่บาน
เก็บไปเลี้ยงกระตามโอ้ยจุ่มนี่
อืม อันนั้นเน่าเนาะ
จ้ะ จุ่มหนึ่ง อึบ
อืม
บ้านทองนึงจ้ะ
ครับ
งามอยู่เนาะ
เก็บบกเลยครับเนาะ
เก็บเห็ดไปนำเก็บบกไปนำเนาะจ้ะ
ครับ
เอาเมื่อนำสองเบาเขาไปสายไหนเนาะ
ครับ
สาวแนนให้สองเบาเขาไปสาวแนนจะไปเลาะรอบนอกเก็บปกบกนำเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันออกบ่ค่อยหลายช่วงนี้จะสิหลายสิหน่อย ให้สองเบาเขาไปสำรวจก่อนเนาะ
ครับ
มื้อนี้ทั้งปลาโซนนี้จ้ะ
รอลุ้นรอชมกันไปเรื่อยๆครับเนาะ ถ้ามันหยุดตกถ้ามันแดดเห็ดก็อาจจะออกอยู่ครับ
ฝนมันตกคักเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ยังบ่ทันมีแดดอยู่นะครึมๆ
ครึมๆอยู่ครับ
โอ้ย มันก็จะเป็นกองเป็นกองไว้เนาะจ้ะเนาะ
เม็ดใหญ่แดง กล่องมันใหญ่เนาะ
จ้า
กล่อง บ่ค่อยใหญ่เหมือนปีก้อนๆเนาะ
ช่วงนี้ มานำกันก็เลยให้น้องไปเก็บเห็ดเพื่อเพิ่นได้หลายเนาะ
ครับ
ถ้าไปนำกันก็เดี๋ยวสิได้คนหน่อยเนาะจ้ะ เห็ด ห่างๆอยู่ ถ้าว่าสองบ่าวหมามื้อนี้มื้ออื่นเราค่อยไปนำกันเนาะ
ครับ ฉันจะเก็บปุ่นอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมาใช้เก็บกล่องนี่
อืมเก็บของ
ใหญ่ยาว ฉันเก็บ ถ้าเก็บได้หลายขอสองเบา ช่วยหิ้วออกไปเนาะ
เก็บบักบกขาเขา
ครับ เม็ดใหญ่ๆเม็ดงามๆเลยครับ เก็บอืมดู
โอ้ยงอมงามๆเนาะจ้ะ
พวกก็จะมาลุมละ
นี่นี่ช่วงนี้เฮาเผาเก็บเพราะว่าเฮ็ดว่าใครออกหลายเฮาต้องเร่งเก็บบุกก่อนนะจ๊ะ
ครับ ถ้าเห็ดออก
เดี๋ยวคิดว่าแดดๆนี่เนาะเฮ็ดมันน่าจะออกอีกสักยกอยู่ดอกจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นเฮ็ดน้ำมองน้ำเมยอะไรได้บัดนี้เนาะ
เดือน ปลายเดือนเนาะต้นเดือนพฤศจิกาเห็ดน้ำหมอกน้ำหมุยออก
นี่ เป็นหยังมันคือหลอนเร็วนะจ๊ะงัวเอามาค่ายไว้เด้อ
ครับ ครับ
งัวเพิ่นเคี่ยวเคี่ยวละ อมไว้ในปากเนาะ
อืม
เอามาค่ายไว้เป็นก้องเป็นก้องแต่มองเพิ่นนอน
หมดละ ผมนี่ของแต่ของหวานเนาะ
อันนี้เห็ดหยัง
เห็ดบดเห็ดขอนเนาะ ที่ขอนนี่มีนะ
อ๋อ
ขอนมันมีเนาะนี่
<laughs> เห็ดบดบ้านเฮาบ่ใครหลายเนาะ
ครับ ครับ นี่ครับ
ปูนั่น เอาว่าไงลักออกแต่ยามใดยามผ่านผู้มือคือบ่เห็น
อันเห็ดก่อแดงเก็บเห็ดก่อแดงกันเนาะ เย็นเนาะ ยิงหน่อยเก็บเห็ดก่อแดงก่อน
นี่เด้นี่เด้จุ่มๆ
เออจูบน กิ่งไม้ พวกไม้เน่ามันหล่นเนาะหัก ก็ออกครับ อืม นี่หาไปไหวอะเนาะ เราใช้ได้หาแล้วครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวบ่ใส่ได้หาบแล้วพุ่น
ครับ ครับ เห็ดก็เก็บเนี่ยเนาะเห็ดบกก็เก็บแต่เนี่ยครับประมื่น เห็ดมันไม่ไข่ออกแต่ครับ
มึงหัวสองเบาสิมานบ่มาหันออกมาอยู่
ครับ <laughs> เอามาเถอะ ครับ โอ้ปะปลาปลาเขามา ได้คนน้อยคนน้อยครับเห็ด
ไอ้ใช้เหรอ
<laughs> โอ้ได้การคนน้อยคนน้อยหมานอยู่เนาะ <laughs> แต่มาออกกำลังขาเนาะ ครับ ครับ
อ้าวผลงานง่ายออกจากตาหน่อยแล้วจ้ะ
โอ้ ครับผม
กับดอกบานเนาะใส่ไว้นี่เนาะข้างล่างก็เป็นดอกบานหลายๆฝุ่นเน่าถึงแล้วไปเล่นๆอยู่
ครับ ดอกบาน ครับ ครับ <laughs>
ดอกนี้บ่ได้ซ้ำ
ครับ มีดอกใหญ่แต่เนาะ
จ้ะ
ครับมาได้
เฮ็ดขาหวานขนาดนี้เนี่ย
มาเป็นไม้พันธุ์ไว้นี่ครับเนาะครับ
<laughs> จ้ะ
ครับ
หารอบนอกๆรอบในๆจ้ะมันมืดลงมืดลงยานฝนตกแห้งเดี๋ยวพากันออกไปล่ะ
ครับ ครับ บกเขาก็ได้น้อยเนาะ
จ้ะ
ได้อยู่ครับเก็บบกไปตัวเนาะครับผมเดี๋ยวออกไปเอาเก็บอยู่เนาะครับผมพริกปาน
จ้ะ จ้ะ
ที่มัน ของข้างทางครับ ครับวันนี้เขาก็ลาปีลาน้องพริกบ้านก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมเนอะนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า